เราไม่ต้องมาทำเป็นอะไรมากมารยาทเนาะทำเป็นขี้อายอย่างนู้นอย่างนี้เขมรช่อฉนตอแหลมันเยอะแยะนะมันก็ทำทั้งหลายหมดยิงเราก่อนแล้วก็บอกว่าเราเป็นฝ่ายลุกลานเนี่ย แล้วเราจะมานั่งเป็นฝ่ายรับอยู่ตลอดเลย
เขามาถึงเป้าหมายสูงสุดแล้วนะคะ เขาต้องมั่นใจอะไรที่มาถึงที่นี่นะคะ อะไรคือหลักฐานที่เขามีอยู่ในมือ หรือเขามั่นใจว่ามหาอำนาจไหนแบ็คเขาอยู่ เขาถึงได้เลือกที่จะผลักดันให้เรื่องมาถึงจุดนี้
เขามั่นใจจีนพูดตรงๆนะครับเพราะจีนก็ยังอยากได้ฐานทัพเรือเรียมเป็นข้อต่อรองเพราะว่าฐานทัพเรือเรียมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการคุมทะเลจีนใต้
ก็ถือว่าเป็นสงครามระหว่างประเทศ ที่จำกัดนะครับไม่ได้ประกาศ แล้วก็ อยู่ตามแนวชายแดนเป็นหลักนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็คงต้องดูปฏิกิริยาการ ต่อสู้ของทางกัมพูชาด้วยนะครับ
ถ้าเราการให้มันมีการยุติศึกโดยถาวรต้องทำให้เขมรเข็ดเนาะ ใช่ไหมเรามัวแต่แบะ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 ไม่ทันเขมรหรอกครับ ทำสงครามหรือการรบครั้งเนี้ย เราเราเป็นฝ่ายตั้งรับอ่ะคือเขาโจมตีเราก่อนเพราะงั้นเนี่ยเราต้องมาคิดว่าเป้าหมายของสงครามเราทำเพื่ออะไร
จรวด อาวุธปล่อยของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่เข้ามาตกในฝั่งไทยเนี่ย ไม่ใช่สเปะสปะ เป็นความตั้งใจ
ยังประมาทไม่ได้นะครับถ้าจำเป็นเราก็จะต้อง ชิงดำเนินการเชิงรุกให้ประชาชนไทยปลอดภัยแล้วก็เมื่อเมื่อทุกอย่างเริ่ม นิ่งในการปฏิบัติการทางการทหารแล้วช่องทางทางการทูตที่ยังเปิดอยู่บ้างก็จะกลับมานะครับเพื่อที่จะหาทางพูดคุยกันในระดับทวิภาคีซึ่งก็จะเป็นกติกาหลักนะครับ
กัมพูชาอาจจะมั่นใจเกินไป บังเอิญว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็เล่นเล่นแบบผิดกฎหมายรองประเทศหลาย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 เรื่องไงจนจีนต้องถอยอ่ะไอ้วิธีการทำของกัมพูชาซึ่งโจมตีพลเรือนเนี่ยทำให้จีนเขาชะงัก
อาวุธนี้เนี่ยเขามีมากมีน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นอันตรายต่อ การรบหรือว่าประชาชนและทหารในบ้านเราเนี่ย มีเป้าหมายจะทำลายอาวุธเหล่านี้หรือเปล่า
ถ้าจะรบกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะอยู่ที่ไหนยังไงกำลังทำอะไร ที่คุณกีตาร์ถามมาโดยเฉพาะตัวไอ้จรวดไอ้ บี เอ็ม สองหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่เป็นอาวุธที่ใช้กันมาตลอดและเป็นอาวุธหลักของฝ่ายเขมรมาเนี่ย เราทราบ
แต่ว่าเขมรเนี่ยมันเริ่มมาก่อกวนเราเนี่ยขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็รุกทางเรื่องสงครามการเมือง